ก็ พลขับอะ <chuckles> พลขับหนึ่งคน กราดเข้ามารับ แต่งตัวเหมือนคนจีนนะผิวขาวๆ สะอาดสะอ้านนะแต่ว่าวัยกลางคนขึ้นระดับกลางคนบวกนะ น่าจะ50บวกนิดหน่อยอ่ะมันไม่น่าเกิน6เขาทำไมไม่ทำ เขาก็เล่าเรื่อง คือไม่ได้ เขายิงขึ้นมาก่อนเลยนะว่า โอ้ต้องรีบไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปรับลูกที่สนามบิน ดอนเมือง ลูกกลับจากเมืองนอก ในใจ ลูกดีนะเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรหรอกฟังต่อ ระหว่างขับรถไปเขาก็เร่งเล่าหน่อยนะเพราะว่าส่งปากทางเอง ลูกดีนะเนี่ยอยู่เมืองนอก ส่งไปเรียน ดีนะ ลูกคนโตก็จบแล้วมีลูกคนเล็กก็ส่งไปเรียนเมืองนอก ก็เล่าไปเล่าไป ก็ชมเขานะว่าดีนะมีลูกดีนะแล้วก็มาขับรถเนี่ยมาขับรถด้วยเนาะ ขับเปล่าอาชีพนี้ก็ไม่ได้ใช่อาชีพจริงหรอกคือมาขับเสริมเท่านั้นเองอ่ะแบบไม่ว่างๆไม่มีอะไรทำอ่ะ ขับเสริมแล้วก็มีงานอยู่กับ นายหรืออะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะ <coughs> คุยไปคุยมาก็ เนี่ย ยัง เดี๋ยวรับลูกสาวเสร็จก็กลับบ้านแต่ที่บ้านไม่เป็นไรที่บ้านมีพ่อบ้าน <chuckles> มีพ่อบ้านดูแล <chuckles> เขาคนนะเนาะ ก็ไม่รู้นะมาฟังว่ามีพ่อบ้าน คือคุยอะไรคุยอะไรก็ไม่รู้นะแต่คุยไปคุยมาก็บอกพ่อบ้านมีพ่อบ้านเขาบ้านเขามีพ่อบ้านด้วย คือคนที่ขับมอเตอร์ไซค์เป็นผู้ชายแต่มีพ่อบ้านด้วยก็หมายถึงคนดูแลบ้านคนทำสวนคนอะไรอย่างเงี้ย รวยมากเลยนะแต่ว่าขับมอเตอร์ไซค์งง <chuckles> แต่คือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าคนเรานี่เนาะ คือการโกหกคนเนี่ยบางทีมันก็ไม่เนียนเนาะและอีกอย่างหนึ่ง บางคนรับตัวเองไม่ได้ไงอาจจะเคยมีก็ได้อะ พอมีพ่อบ้านแล้วถ้าเกิดมีพ่อบ้านขนาดนี้เนาะ มาขับรถมอเตอร์ไซค์เพื่อไปจ่ายเงินพ่อบ้านจะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> สู้ให้พ่อบ้านออกไปดีกว่าเนอะแล้วก็ไม่ต้องขับเนาะ นึกออกไหมพ่อบ้านไม่ใช่เงินเดือนน้อยนะ อย่างน้อยๆก็ 15,000 เล่าให้ฟังนะคะ บางคน บางทีจมไม่ได้ไงเบิร์ คืออาจจะอดีตนะเคยมีเคยอะไรอย่างเงี้ยพอวันนี้เป็นแบบนี้ก็ยังนึกถึงวันเก่าๆอยู่ไง แต่ว่าเขาเล่าให้ฟังก็ฟังนะเขาพยายามจะเล่าคือไม่ได้ยิงคำถามเขานะอยู่ดีเขาบอกนะลูกมาจากเมืองนอกแล้วก็ ที่บ้านก็ขับไปแบบนั้นขับนะแต่ว่า แล้วถามบ้านใครดูแลก็มีพ่อบ้านดูแล พ่อบ้าน เอ๊ะหรือว่าพ่อบ้านเขาเป็น กิ๊กเขาหรือว่าเขาเป็นพวกประเภท <laughs> อ๋อเราก็ไม่รู้นะแต่ว่ามีพ่อบ้านดูแลนะ ตกลงขำนะถ้ามีพ่อบ้านดูแลก็ จริงๆก็ไม่น่าขับเนาะเอ๊ะทำไมยุ่งจัง แม่ยักโมโหเลยนะแม่ก็จะเอาหนูไปทางนู้นหนูก็มาทางนี้เออหนูนี่มัน ระดุทีนึงก็ตกใจดีนึง เออแปลกแม่กำลังจะเล่าอะไรอยู่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ ธนพร สวัสดีนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามันอะไรมองไม่เห็นแล้วค่ะตัวเล็ก เดี๋ยวขอใส่แว่นเนิร์ดหน่อย เสียงเบาเหรอคะค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวจะ เสียงเบาไปนะคะ ตอนทำเพลงปรับลงนะคะ สวัสดีค่ะคุณนี ไม่ค่อยได้ยินเสียงเหรอคะเบาไปใช่ไหมคะ วอลลุ่มแล้วค่ะ <laughs> กำลังเล่าเรื่องนั่งรถไปอ่ะ แล้วคนอ่ะ บางครั้งคนเราเนี่ย คือ บางทีคนเราเคยรวยอ่ะมันเราก็เชื่อได้นะบางคนเคยมีน่ะ พอวันหนึ่งเนี่ยมามีน้อยลงนะ เรียกว่ามีน้อยลงก็แล้วกันก็รับตัวเองไม่ได้ไงฮะ ก็ เขาก็เนี่ยเล่าให้ฟังว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแต่ว่าเขาก็แบบ รับตัวเองไม่ได้ก็พยายามจะแบบ เล่าเรื่องของเขาว่าเขา ให้รู้ว่าเขามีอ่ะ